<laughs> ไข่ลูกค่ะ มาแล้วเด้อเจ้าแม่ไข่ลูกบาดนี้ คิดอยากแล้วบาดนี้ เอ้ย ก็สั่งได้นี่ล่ะค่ะ กินแซ่บแบบนัวๆ นี่ล่ะค่ะ ดิฉันเป็นคนบ่มักไข่ขาวเด้อ มันแข็ง ใส่เข้าไปเลย อึ๊บ มันแซ่บอ่ะ กินกับผักแพรว กระเทียมโทนดอง กินกับข้าวปุ้นน้ำปลาร้าแซ่บๆ เลยเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดที่หนึ่งแล้วล่ะค่ะ แบบนี้ เป็นตัวสีดำๆ ก็บ่ต้องตกใจดอก มันขึ้นอยู่กับพันธุ์เป็ดจ้ะ ว่าพันธุ์เป็ดสีดำ ตัวก็จะสีดำ น้ำจิ้มซีฟู้ด เก๋แฮงมื้อนี้ พุ้นน่ะ เป๊ะแฮง บ่ได้กินโดนก็แซ่บคือเก่า งามแฮง งามคัก อ๋อ ต้มใส่เกลือเนี่ยเด้อค่ะ ใส่เกลือหลายๆ เลย มันจะซึมนัว ใครกลัวคาวก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไปค่ะ ได้กัน แซ่บตัวละ บ่ได้กินโดนก็ได้ งาม ครับ นอกจอ โบ ยั่วแฮง เคลมแตกเสียหาย เสียหายเคลม ตามมันอิหยังเขาเอิ้น กติกาเฮานี่ล่ะ เว้าบ่ถูก แต่มาด่ามาก็ว้าย คือกันเด้ เครียดเป็นคือกันเด้ รับผิดชอบหมดหั่นล่ะ เข้าใจเนาะ แซ่บ อันขาวๆ มันแข็ง มันมีแข้วยำ เดี๋ยว โอ้ย งามงาม เนี่ย ทักมาโลด สนใจค่ะ บางสิ ผักแพวจะเป็นถือกันดีครับ ป๊าด <laughs> ว่าแต่บ่อยาก เป็นไงล่ะ อย่าไปท่า แซ่บขนาด มันๆ ไหมคะ ขนาดมันนะ เออ นี่ลูกมันเอาออก ถ้าบ่กินอะไร นี่ น้ำแตกจั๊วะตัวนี้ นี่ งามเนาะ บ่สู้ไข่ขาว บางคนมาซื้อ อยากกินแต่ไข่ขาวด้านๆ มันก็มีค่ะ แต่ดิฉันบ่สู้ไข่ขาว ไข่อันนี้มันจะมีไข่ขาวด้านๆ เด้อ น้ำจิ้มเลิศๆ ตำเอง บ่ตำหมากปั่น โอ้ โอ้ น้ำ คัก นี่ไข่ขาวมันน่ะ บ่มัก กินตั้งแต่ยังบ่อ้วนจนอ้วนอืดหืดแล้ว ผักแพว อยากกินแหนมเนืองได้ปะเนี่ย มันเป็นหนองคายไปนั่งกินแดงแหนมเนืองก็เลยเป็นหยัง คิดอยาก หนักค่ะ <laughs> ยั่วแฮง หนักค่ะ ไป ป๊าด ถ่ายจบค่อยสิรู้ว่ากล้องเอียงแท้แลแม่ ก็ซ่างมันเถาะเนาะ